สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนนะครับ อยากถูกหวยบ่อยต้องทำแบบนี้ครับ ดับ10ล่าง สูตรที่6แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ใกล้ความจริง เข้ามา ตัดตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ30คู่ หรือถ้าเอานี่อีก ชุดหนึ่งก็เป็น เหลือ30ใช่ไหมถ้าเอานี่อีก เอานี่อีก20คู่นะ ครับ ค่อยๆตัดค่อยๆแงะ ก่อนไปพบ กับข้อมูลดีๆก็ขอเชิญพบกับ ผู้สนับสนุนอาจารย์นะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ เลื่อนลงไปแล้วก็กดแอดไลน์ไปเที่ยวไปชม หรือไปสมัครไว้ได้เลยครับ โอนเงิน เข้าก็เพิ่ม 20% นะครับ มีให้เล่นทั้งวันสนุกหลากหลายนะครับ โอเคครับ ดับ10ล่าง6กับ7งวดที่1นะออก8 1ดับทีละ2ตัวนะ แม่นที่สุดในโลก และมีที่เดียว ในโลกด้วย ครับ งวดที่2 5กับ6ออก9 7นะครับดับ10ล่าง This is คัตที่ดาว thailotto ดับ9กับ0ครับออก8 1นะ งวดที่4 ดับ9กับ0กับออก6 8งวดที่5ดับ8กับ9ออก0 6งวดที่6กับ4กับ5ออก9 4งวดที่7นะ7กับ8ออก9 8งวดที่8 0กับ1ออก7 7งวดที่9ครับ0กับ1ออก2 2งวดที่10 3กับ4ออก2 4งวดที่11ครับ4กับ5ออก6 4ดับดีๆดับนานๆดับเพื่อพาไปหาเลขเด่น บางคนงง มีแต่เลขดับแล้วจะเล่นอะไร นะครับ มันก็สิ้นหนทางเลยใช่ไหมครับ มีแต่เลขดับ นะ งวดที่16ครับ6กับ7ออก9 8นั่นแหละครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วชีวิต มันลำบากขนาดนี้เหรอ งวดที่19ครับ6กับ7อาจารย์จะทำไม่ให้ดับหมดครับไม่ให้ตายไม่ให้ตายหมด มีผู้รอด บ้าง งวดที่21กับ6กับ7ดับหลัก10ล่างนะออก4 6เห็นไหมครับดับตัวหน้านะอย่าไปดับตัวหลัง คุณจะโดนดับตับแตกเลย ดับ10ล่าง0กับ1ออก8 4ดับ10ล่าง0กับ1ออก7 0วันที่24ครับ วันที่26ดับ3กับ4ออก9 7นี่คือดับ10ล่างนะ คัดทีดาว thailottery วันที่29กับ6กับ7ออก1 9ดับต่อไป ดับเพื่อเกิด คำว่าชีวิตมันไม่มีสิ้นสุด แต่มันจะมีกำเนิดใหม่มาเรื่อย อย่างสูตรหวยเหมือนกันครับ อาจารย์จะสร้างใหม่มาเรื่อยๆไม่อย่างนั้นเราก็ไม่มีข้อมูล ไม่มีอาวุธที่จะมาต่อสู้ กับเจ้ามือ เพราะฉะนั้น ค่าครู ก็ต้องมีบ้างครับสำหรับคนที่มีตัง นะจ่ายค่าครูด้วย ของจะได้ขลังครับ ของจะได้แข็ง เวลาแทงจะได้แม่นนะครับ มาถึงสูตรของหวย ครับ เต็มเหนียว วันที่43กับ0กับ1ออก38นะไม่อยากจะพูดโม้เพราะว่า หาว่าขี้คุยแต่ว่าสูตรที่นี่ มีแต่แม่นๆ แข็งๆเดินยาว สำหรับคนที่เป็นผู้ดีจัด ได้ยินคำ ที่ล่อแหลม ไปทิ่มแทงใจ ก็ขอให้หลบไปนะครับ ที่นี่ มีแต่ความสนุกสนานเฮฮาร่าเริง มีคำพูดสอดแทรกเพื่อเป็นคติ ข้อคิด การคิดหวยเล่นหวย ต้องมีเทคนิค สับขาหลอกหลอกล่อ นะ ตีลังกากลับม้วนตัว อะไรต้องทำได้หมดไม่ใช่ ซื่อๆเดินเข้ามา ข้ามีเงินไม่ได้ครับโดนกินเรียบ วันที่58ครับ5กับ6ดับ10ล่างออก02เห็นไหมครับยังดับอยู่เลย วันนี้59ดับ10ล่าง8กับ9ดับตัวหน้านะครับ อย่าไปดับตัวหลัง ดับได้20คู่เดี๋ยวอาจารย์จะตัดให้ดูนะเห็นไหม ข้อมูลแต่ละข้อมูลมันมีคุณค่า อเนกอนันต์มหาศาล ครับ ครับดับ10ล่าง8กับ9คู่ดับ คู่ดับ ประมาณนี้ครับ นี่เลยครับไม่ใช่ประมาณนี้80 81 283 84อาจารย์จะจับ เว้ย ชักออกเกือบไม่ทัน 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99นะครับ นี่แหละดับ10ล่างอีก20คู่ ให้ท่านแล้ว นะ แต่ถ้าของคุณเด่น ห้ามดับนะครับ ไอ้คุณเล่นไปเลยนะครับ เล่นไปเลย ของอาจารย์ดับ 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 รับนะอ่านเอาเองครับอาจต้องการสมัคร VIP รายปีเพื่อรับข้อมูล ก่อนและพิเศษนะครับ ตรงนี้นะ อาจารย์ต้องหาค่า กระทิงแดงค่า โน่นค่านี่ค่านั่น นะครับ อาจารย์ยินดีรับ แล้วก็ตัดให้พิเศษก่อนนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันก็พบกับผู้สนับสนุนใต้วิดีโออีกครั้งนะครับ เลื่อนลงไปแล้วกดแอดไลน์แล้วก็ สมัครสมาชิกไว้เป็นเพื่อนไว้เนาะ อนาคต ได้ใช้ ลงทุนนะมีเล่นมากมายทั้งวันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ